ยังไม่เคยได้ปลาปักเลยครับ นี่ไง นี่ไง โดนเลย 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 นี่ไงมา นี่ไง นี่อีกแล้วครับ บ้าจริงใจโดนแต่ปลานิลกูมันปลื้อนี่ คือมาตัวระดับอยู่ กัด กัด อุ้ย กัด อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อบางและเหมือนเดิมเลย เป็นแมตช์เก็บตกค่าคัน 500 บาทนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กัน เราจะยืนอยู่ตรงที่เดิมที่เราเคยรวย <laughs> นี่ครับอยู่กับโซนใต้ฟิชชิ่งนะครับ นี่โซนใต้ฟิชชิ่งครับ แล้วก็กับรอบก่อนนะ รอบก่อนวันนี้นะ ก็ชวนผมไปตกปลาวังครับ ยังไม่ได้ไปเลยนะ รอบนี้เดี๋ยวมาเจอกันที่เก็บตกอีกแล้วครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานกี่แต้มครับผม ใกล้จะเริ่มแล้วครับ มาดูดินเอือดหน่อยครับ ใกล้จะเริ่มแล้ว เอาพี่กิ้ว
ทีแรกเลย
ไอ้ยา
ทีแรกเลย
อย่างนี้ลงเหมือนควายกันแล้ว
น้ำลึกครับ น้ำลึกใช้ได้ครับวันนี้
เฮ้ย วัดกันมั่งนะ ไม่ต้องใจ ไม่ต้องใจ มีอ้วน มีอ้วน
วิ่งโคนได้โคนนะ ใครวิ่งโคนได้โคนนะ
ใครไม่วิ่งนี่กันจะตุ้ม
อย่ารำกันนี่ โอ้ย เยี่ยมดี วิ่งโคนได้โคนนะ
น้ำลึกอยู่ครับ นี่ไง มาแล้วครับ ตัวแรก เรียบร้อยครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกของบ่อเลยมั้งเนี่ย ตัวแรกของบ่อเลยครับ ตัวแรกไปแล้ว ตัวแรกของบ่อเลยครับ มันครับ โอ้โดนครับ เรียบร้อยไอ้ห่าอีกแล้วปลานิล ปลานิลครับ โอ้โหลืมใส่ไก่อีกตัวนึงไอ้เวน นินแล้ว เนี่ยแหละผมลืมรอยไก่ ตัวนึง
นั่นแหละมันติดเล็ดอยู่
เนี่ยเหลี่ยม
นี่เนอะ
นิน
จบจริงนะครับคดีนี่นะ
สีขาวไอสีอะไรวะสีซาดีนะครับ
เกี่ยวว่างนะ
มัน นี่ครับ เพื่อนดูถ้าผมลืมร้อยไกด์นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดีนะคันไม่หัก <laughs> ตัวนี้3 กรัม ก็ เงียบยาวครับผมยาวแล้วไม่ได้ปลานิลตัวหนึ่งนะครับเงียบทั้งบ่อเลยวันนี้นะงานยาก ไปครับเดี๋ยวลองตามดูกันต่อครับผมว่าจะมีปลาเพิ่มอีกหรือเปล่านะเห็นเขาได้กันไปนะเขาก็มีขึ้นไปกับการเล่นบ้าง เดี๋ยวลองเล่นปลักดูบ้างครับ นะยังไม่เคยได้ปลักเลยครับ ลองดู โอ้โหเบาเหวง <laughs> เอาเพื่อนนะปุ๊ เอา ทำเพื่อนนะปุ๊ร้อมเมื่อทีนี้ พอกัดหนึ่งมั่วแล้วเดี๋ยว อู้ยกัดกัดนะบูกัด กัดนะบูกัด <laughs> เอ้ย โอ้ยอย่า หยุดผมจบไม่ติด ไอ้เหยื่อไม่ติดครับเมื่อกี้ เสียดายจัง กัดพือวะ เออนะบู อุ้ยกัดพือกัดไม่ติด เอออยู่ไหม ฮ่า
ป้าเราเว้งป้าเราเว้ง ป้ามันกัดแต่มันเราเว้ง ป้ามันกัดแต่มันเราเว้ง ไปที่หัว มันกัดแต่มันเราเว้ง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง สวนขามือเลย กัดปลั๊กครับ
กระปุงไม่ต้องโยนนั่นน่ะไปถุงนู้น แต่มาตรง
อัลโหลเหยียดผมตัวตานี่ นี่ครับเพื่อนๆดูมันกัดปลั๊กกับปลั๊กได้กับปลั๊กตัวแรกแล้วเพื่อนๆดูไซส์ดิ เก้ นี่ครับ เหยื่อตัวนี้เลย ไอเหยื่อจีนครับตัวนี้ มันก๊อปดีคอนแทคมา น้องแท้เดี๋ยวลองเคาะปลั๊กอีกตัวดูครับตัวนี้มันเป็น 38S นะ ลองดูลองดู อุ๊ยอะไรโดดมา โดนเลยโดนเลย โดน เลย อะไรโดดมา โดนเลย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  นี่ไงตัวเล็กแล้วครับ กัดลูกปลาครับไม่รู้อะไรนะ กัดปักจริง โอ้โหไม้เดียวโดนเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย
ก็ไม่เอาไอ้ตัวนี้ไปเรื่อยดิ
ติดดีไหมวะเนี่ย
ติดเบื่ออ๋อติดตา
มันกัดลูกปลาโดดอยู่อีกเดียว
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ตัวของผมนี่เลย
โอ้โห จับไป หมดยังไงน้องโอ้ตัวนี้ไซส์โอเคนะ ติดดีไหมเนี่ย โอ้ติดขอบปากเกาะอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ไม้แรกโดนเลย นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงครับปลั๊กจีนอยู่รู้เรื่องนะปลั๊กจีนนะ นะครับ 38S ยกดู เจอหลุมแล้วครับมันเป็นหลุมอยู่ครับตรงนี้ ไม่โดนปลากระพงก็น่าจะโดนปลานิลบ้างนะ เอาผลได้ปลานิลไหมเนี่ย แดดออกดีครับวันนี้ น้ำลึกอยู่นะ พารามอเตอร์ที่เป็นเครื่องร้อนนะ พารามอเตอร์ไม่น่าเล่นนะ ปลาห่านจานใจ นะ น่าจะปลอดภัยนะ เอาโกโปรไปถ่ายได้นะ เอ้านินแล้ว นะปู นินอีกแล้วครับบ้าจริงใจโดนแต่ปลานินกูมันปลื้น น่าจะเป็นหลุมอยู่ครับตรงนี้ผมยกผ่านมากัด ครับเรียบร้อยตัวนี้ เข้าปากนะโอเคอยู่ครับได้ปลานินได้ปลานินแล้วมาตัวเล็กเดียวซึ่งได้ปลาปุงมาสองตัวกัน เป็นเพื่อนดู โอ้สองน้ำนะตัวนี้น้ำกร่อยนะครับ กระเล่นสีดำนะครับ ก็หัวจิก 1.8 ลองดูครับ ไม่เคยได้ปลาด้วยการเล่นเลยมาดูดิเราจะได้ปลาหรือเปล่า โอ้
เฮ้ยมันเอาเลยไอ้ตัวนี้
หลุดครับเพื่อน ไอ้นี่พงแน่ฮะ โอ้
ผ่านลงปานินก็
นี่ไงสายมันขุยอยู่เนี่ย อุ้ย ไอ้นี่พงแน่ไม่ใช่นี้น่ะ
อันนี้มันดูดก็สะบัดเฉยๆอันนี้มันเอาไปเลย
นี่ไงนี่หลากไปเลย โอ้เสียดายครับ
ดูดก็สะบัดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปล่อยกับเขา
โอ้ยเหี้ย
ผ่านลงปานินไม่เจอประพง ไอโฟ
ไม่รู้เข้ามาไหม
ชุมชนริมแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอเชียงของอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระ
ไม่ติดเมื่อกี้ มันกัดติดไม่ดี กัดหรือเปล่า อะไรมันวิ่งจนได้ไหมนะพูน เจ็บไหม กัดเหรอ เอ้า ไม่รู้เรื่องเลยผมปล่อยในงี้วัดไม่ตัน ครับ เวนจริงครับ เป็นหัว 1.5 ครับ บึงตึงกระตุ้นเลยนี่ เอาไว้ได้นะปูตัวนี้ จ้าจ้านี่เปิ่นเพิ่นอยู่เดียวไอ้นุ่งหยกกะเล่นเปิ่นเพิ่นตัวที่ ลืม มาตัวระดับอยู่กัดกัดอุ้ยกัดนี่ไงนี่ไงอยู่กัดกัดอุ้ยกัด ลืมมาตัวระดับอยู่กัดกัดอุ้ยกัดนี่ไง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  โดนแล้วโดนแล้ว กะเล่นครับ การเล่นครับ
มันกัดเข้าหมูหน่อยแม่ในตัวเนี้ยมันกระชากปังไปตรงนู้น
กาเลนครับ โอ้โห มาเร็วนะปูมาเร็ว
ง่ายคิดมุมปากไหมเบิ้
ไอ้ยาขอบคุณครับนะปู ขอบคุณครับ นี่ครับ การเล่นตัวแรกครับ ได้กับเหยื่อ นักก้าวนะ ยิกลัวยิกลัวนะครับ หัวนี่อะไรเนี่ยวะดีคอยครับรู้สึกนะ 1.8 กรัมนะครับเป็นตัวแรกเลยที่ได้กับเหยื่อการเล่นนะ ทำสำเร็จแล้วครับบาเก็บน้ำ3การเล่นตัวแรกนะครับในชีวิตเลยนะครับนี่ กับกระพงนะตัวนี้ไซส์ไม่ถึงกิโลหรอกครับอาจจะ7ขีดได้ไหม ไม่รู้ดินะฮะ แต่ก็สู้สนุกอยู่ครับนะ ดูเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับกับคันเก็บของเรานะ หน้าตาแนะนำให้ซื้อนะครับ Shimano Zodias นะก็ใช้ได้นะผมใช้ผมรู้สึกว่าผมก็ชอบนะ ไปครับเก็บปลา จะเปลี่ยนมากระดี ดูอีกทีครับ ถึง 2.5 นะ ครับ ลองดูครับ
โอ้ยกันตกที มากัดแกเกิน
อืม
กัดดินวิ่งลงกระจาก
ครับ
กัดถุงกระจาก
เดินหน้าแล้วนะปุ๊
ไปหาน้ำในเดือนหน้า
<laughs> น้ำแล้วนะ
น้ำก็ไม่ได้
<laughs>
ก็ไปเช็ค ว่ามันดูดข้าวไม่เป็น
ครับ
นี่อ่ะ
อุ้ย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 น่ะปูมาใหม่เดียวตุกเลยเลยนี่ ไอตัวนี้แหละกัดผมเล็กเดียวอ่ะโอ้ยไต่
ตัวเล็กก็ต้องเอา
จอมยุทธครับจอมยุทธจอมยุทธคนนี้ แล้วแกเดินมาเล็กเดียวนะครับโดนเลย โอ้ยอยู่เอลยกได้ครับ
เดี๋ยวยกได้ เต็มปากเต็มคำ
ไต่ โอ้ยกาแลนครับผมสุดยอดครับวันนี้ มาถึงได้ปลาเลยเหรอจริง มาเลยครับโอ้ยคนนี้ กัดป๊อปครับนี่
มันตรงนาวพ้น
สุดยอดครับนี่ป๊อปอะไรก่อนนะ
พบสยาม
สยามนี่ครับ
พบสยาม
สุดยอดครับวันนี้ แน่นอนจริงครับ หลังฝนตกนะป๊อปป๊อปมาบั้ม